สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผม อาจารย์พานทองครับผม สายด่วนมาหาครับพี่น้องเนาะครับหรือว่าเพิ่นจะให้เลขหมุนครับผมครับหรือว่าเพิ่นจะมีที่เด็ดจังไดครับพี่น้องเนาะ ไป รับชมรับฟังนำกันเลยครับผม อาจารย์พานทองครับงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมหกสิบแปดครับผม อย่าเผลอนะครับพี่น้องแม้แต่คลิปเดียวอย่าเผลอครับผม อาจารย์พานทองเลขผลว่าหลายคู่ครับพี่น้องเนาะ บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่ว่างหันกับห้าศูนย์ตรงๆครับผม งวดนี้ อ่าคลิปนี้ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับผมครับแต่ว่าชุดแรกลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องลงไปแล้วอาจารย์พานทองครับผม คลิปนี้เพิ่นจะมีพิเศษจังใดครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปตามกันต่อ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และกับอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทองกันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์พานทองครับผม
ครับ ครับผม
ครับ เอาสายด่วนมาจังไดเนาะอาจารย์ครับผมมีเลขพิเศษยังไงเนาะครับ
เจ้า เจ้าตรงหรือใกล้เคียง
ห่วย เอาตรงแล้วอาจารย์
<laughs>
<laughs> เอาตรงเลยเนาะ เอาตรงๆแล้วครับผม
เอ่อ ศูนย์หนึ่งสองใช่ไหม
เลขเด่นมาครับ
ศูนย์หนึ่งสองฮะ
เลขเด่นเนาะ
ศูนย์หนึ่งสองเลขเด่นน่ะ
แมนแมนครับผม
บนล่างด้วยนะ
ครับผม เด่นบนล่างศูนย์หนึ่งสองอันนี้ที่ให้เป็นประจำครับผม
ครับ เอ่อเน้นสองเกตนะ
เลขล่างมาครับเนี่ย
ครับเลขล่างเน้นสองเกต
สองเจ็ดว่ามันให้ตั้งแต่คลิปแรกบ่
เออเออสองเกตนั่นให้แต่คลิปแรกนะ
โอ้บ่ถิ่มเลย
ว่าทีมทีมไม่อย่างนะตัวหวยตัวนี้มันออกอยู่แล้ว
โอ้ เน้นสองเจ็ด โอ้ตัวนี้มันสิออกอีกแล้ว
ครับ ครับมันออกอยู่แล้วหวยตัวนี้สองเกตอ่ะ
ครับ โอ้ เพิ่นยังให้ตัวเก่าอยู่เลยครับผมสองเจ็ดเหมือนเดิม ย้ำ
สองเก้าไม่ผ่านแล้ว
สองเก้าไม่ผ่าน
เออ
มาสองเจ็ด
ครับ
ย้ำเลขล่าง
สองเก้าสองเก้ามันไม่มาด้วยกัน
อืม สอง
สองเกตเต็มเต็มอ่ะ
สองเจ็ดหรือเจ็ดสองครับผม
สองเกตครับ
อืมสองเจ็ด สองเจ็ดไม่ใช่เจ็ดสองด้วยครับผมอาจารย์พานทอง
ครับเอาสามตัวตอนเนี้ย
โอ้เลขล่างนะ อันคลิปแรกก็ให้สองเจ็ดนี่
ครับผมให้เอ่อ อูอูไปก็ สองเกตนะ
ครับ
ตั้งแต่สองงวดอ่ะ
หาลอต หาลอตเตอรี่แล้วบ่ครับเนี่ย
หาไว้แล้ว
ครับ หาลอตเตอรี่ไว้แล้ว ได้แน่ไปครับนี่
ได้แน่แล้วล่ะ
สองเจ็ดเนาะ
ครับ
ถ้าออกเจ็ดสองแล้วครับ
เป็นไปว่าได้
<laughs> ต้องเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดสองเป็นไปว่าได้
ครับ
ไม่ต้องกลับเลย
<laughs> หัวบ่ได้ครับพี่น้องเจ็บปากครับผมเจ็ดสอง หัวแห้งบ่ได้เจ็บปาก ครับ เป็นไปบ่ได้ครับผม
เออเอา บนบาทนี่
บน
สิให้ตัวร่องไปก่อน
ครับผม
ให้ตัวรองก่อนนะ
ครับ ลอง
ห้า ห้าหกศูนย์ ตัวรอง
ห้าหกศูนย์ตัวรอง
แต่มันก็อาจตัวอาจจะออกตัวรองนั่นแหละ
ครับผม
มั่นใจมากเลยตัวเนี้ย
ครับ
ห้าหกหนึ่งเนี่ยให้ เอ่อน้องอูไปแล้ว แต่ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้า
อืม ให้ห้า
แต่มั่นใจ มั่นใจ เอ่อหก มั่นใจห้าหกหนึ่งห้าหกศูนย์อ่ะ
อ๋อ มั่นใจห้าหกศูนย์
ครับ
อันให้คู่เดียวเนี่ยมั้งครับ
ครับแค่นี้แหละ
เอาคือคือว่าตัวร่อง ร่อง
เออนั่นแหละตัวร่องแหละตัวร่องนี่แหละสิออกอ่ะ
อ๋อ ร่องจากคลิปแรกนี่บ่
ครับ
ห้าหกศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
วันนี้คลิปนี้ห้าหกศูนย์แล้วก็ เลขล่างยังเหมือนเดิม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
สองเจ็ด ครับ พ่ออยู่ใส่ให้เฝ้าซื้อเลยบ่ครับ
ครับ
อาจารย์พานทอง
พ่ออยู่ใส่ซื้อรถสองเกตอ่ะ
สั่งมาแล้วเด้อครับพี่น้องสั่งมาแล้ว ครับว่าหัน
เขา เอ่อ น้ำเชี่ย ฝันแม่นอยู่งวดงวดนี้ก็ฝันแม่น
ครับ
อย่าให้ทิ้งเด็ดขาดสองเกตอ่ะ
สองเจ็ดอย่าทิ้งครับผม
ครับ เอ่อ ห้าหกศูนย์อย่าทิ้งเด็ดขาดนะ
ครับ ห้าหกศูนย์อย่าทิ้ง
เนี่ยตัวนี้มันจะมา
ครับ ห้าหกศูนย์
เอาวิ่ง วิ่งหก
วิ่ง
วิ่งหกบน
วิ่งบนหก ให้เลขเดินหน้าถอยหลังอาจารย์
จับจับคู่
ครับผมจับคู่
จับคู่ ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
แค่นั้นแหละ
ครับ
เอ่อถ้า ห้า ห้าหกหนึ่งไม่มามันก็มาห้าหกศูนย์นี่แหละ
ครับผม วิ่งล่างเนี่ยครับ
ล่างวิ่งสองตัวเดียว สองเกตตัวเดียว
สอง ก็มาเชื่อดับสองไหม
ดับสองกับสร้าง
<laughs> ดับโปยูเนี่ย
บ่อยู่งวดนี้ดับสองบ่อยู่หรอก
โอ้เอาเรื่องครับพี่น้องครับเก่ามาเชื่อกับมาคือกัน ครับ สอง ดับสองครับพี่น้องเนาะลงคลิปไปแล้ว อาจารย์บ้านท่องเพิ่นกัน
ของเก่ามาเสียของเก่ามาเสียได้ เอ่อหนึ่งศูนย์อะไรอ่ะหนึ่งศูนย์แปดอ่ะหรือหนึ่งศูนย์อะไร
อ๋อ เรียกร้อย
เรียกพวงมาลัยอ่ะ
ร้อยมาไล่มาครับ
ใช่
ร้อยมาไล่ เขียนไปใส่นอกบ้านนี่ หนึ่งศูนย์แปดนี่ว่าครับผม
ใช่ใช่หนึ่งศูนย์แปดอ่ะ
แม่นบ่ครับ
ใช่ แล้วก็อีก เอ่อได้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าหกไม่ใช่เหรอ
อะไร
อีกตัวนึงได้หนึ่งห้าหกไม่ใช่เหรอ
สี่ห้าหกป่ะ
สี่ห้าหกเหรอ
ครับ
เออสี่ตัดทิ้งไปเลย ห้าหกศูนย์เล่นไปเลยหวยงวดเนี้ย
สี่ห้าหกตัวตัวบนนะครับผม
ใช่ใช่
อืมมันตรง
หนึ่งไม่มาสี่ไม่มา
ครับ
ครับทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
นี่แหละครับผม อาจารย์พานทองวิเคราะห์แล้วเด้อครับผม ครับ
ครับ
วิ่งบนหก ห้าหกศูนย์วิ่งล่างสองสองเจ็ดยังตัวเดิมครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่สนดับครับผม
ไม่สนดับหรอก
ครับ
ก็ไม่ใช่ดับไม่อยู่
ครับผม
เชื่อ ตาเถอะนะ โจจาน
<laughs>
นิสัยมาแล้ว
ครับผม นี่แหละครับอ๋อ สองเจ็ด
ถ้าออกตัวนี้มาร้องอากเลยนะ
ครับซื้อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่า บางหันกับดับหาบ่อยู่ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์พันทองมาไกหาศูนย์ครับผมสู่คนมาไหวครับงวดนี้เพิ่นก็ให้สอง
ครับ
สองเจ็ดนะครับผม ล่างเน้นเน้น นี่นะครับผม
ครับ
เอา
เอาแค่นี้เลยนะ
ครับก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์สัมนีเด้อครับผม
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์พานทองสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งครับผม
ครับ ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็ยังย้ำคือเก่าครับพี่น้องเนาะล่างตัวนี้ตัวเดียวสองเจ็ด ครับ บนวิ่งหกครับพี่น้องเนาะ ห้าหกศูนย์ครับ เพิ่นว่าตัวนี้เอามาสำรองตัวที่ให้คลิปก้อนนั้นๆเด้อครับพี่น้อง ครับ เด่นบนล่างศูนย์หนึ่งสองต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะศูนย์หนึ่งสองต้องมีให้เห็นครับนี่แหละครับผม เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง แนวทางเลขอาจารย์พานทองโทรด่วนย้ำเลขล่างตัวนี้ครับพี่น้องเนาะตัวเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงครับผมไม่สนดับครับผม ครับ สองเจ็ด ไม่ใช่เจ็ดสองครับพี่น้องเนาะสองเจ็ดเม็ดเดียวครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับในหวยวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ